เรื่องของเชื้อโควิด -19 ว่าสามารถกระจาย ในอากาศได้หรือไม่นะครับ ประเด็นนี้เนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาก่อนทวนนะฮะทวนเราต้องดูที่มาที่ไป ของเรื่องให้ชัดๆก็คือ หมอมนูญนะครับซึ่งเป็นหมอที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องระบบทางเดินหายใจ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธ แกออกมาโพสต์ข้อมูลผ่านทาง Facebook ผมจับประเด็นได้2เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยแกบอกว่าแกพูดอย่างนี้เลยนะ ว่าเชื้อโควิด -19 สามารถล่องลอย มีชีวิต อยู่ในอากาศได้ถึง3ชั่วโมง ย้ำหมอมนูญเป็นคนเปิดประเด็นนี้ ที่บอกว่าเชื้อสามารถมีชีวิตล่องลอยอยู่ในอากาศได้3ชั่วโมงเอานะครับ อยู่ได้3ชั่วโมง แกบอกว่าที่แกพูดเนี่ย มันเป็นผล จากห้องทดลองเลยนะจากห้องปฏิบัติการคือไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้พูดส่งเดช บอกว่ามันมีรายงานมาจากห้องปฏิบัติการหนึ่ง ว่าโควิดสามารถล่องลอยมีชีวิตได้3ชั่วโมง พูดแบบนี้คนก็แตกตื่นสิครับ แกก็ไปยกตัวอย่างเอา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ สหรัฐอเมริกา แกยกตัวอย่างที่โบสถ์แห่งหนึ่ง มีคนไปร้องเพลงประสานเสียงเนี่ย60คน ทุกคนถูกตรวจก่อนแล้วว่าไม่ติดโควิด นะตรวจเบื้องต้นนะครับ แล้วทุกคนก็ใส่หน้ากากอนามัย แล้วทุกคนก็ยืนห่างกัน2เมตร2เมตร หลังจากนั้นก็ทำกิจกรรมร่วมกันประมาณ2ชั่วโมงก็คือร้องเพลง ภายใต้การดูแล Social Distancing หลังจากกิจกรรมนั้นเสร็จปรากฏว่า วันถัดมา มีคนติดเชื้อ และทยอยติดเชื้อ45คน จาก60คนนะครับซึ่งถือว่าเยอะมาก แล้วก็มีผู้เสียชีวิต2คน หมอมนูญก็เลยเอามาบวกกับผลที่แกพูดถึงเนี่ย ว่ามันคงมีความเป็นไปได้แล้วล่ะว่าโควิดจะมีชีวิตล่องลอยอยู่ในอากาศได้3ชั่วโมง คุณผู้ชมจำได้ไหมครับก่อนจะถึงเรื่องล่องลอยในอากาศ3ชั่วโมงเนี่ยก็มีคนบอกว่า ระวังนะรองเท้า ที่อิตาลีอ่ะ เขาบอกว่าติดเชื้อเพราะเอารองเท้าเนี่ยเข้าบ้าน บางครั้งเชื้อมันก็มากับรองเท้า เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าอย่าเอารองเท้าเข้าบ้านให้เอารองเท้าเนี่ยอยู่ข้างนอก มีตัวอย่างมาจากอิตาลีเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นก็มาต่อเรื่องมีชีวิตอยู่ในอากาศได้3ชั่วโมง อันนี้คือหมอมนูญบอก พอข่าวหมอมนูญถูกกระแทกออกไปนะครับนักข่าวก็ต้องไปถามจากคุณหมอ ที่อยู่กรมควบคุมโรค ว่าที่หมอมนูญออกมาพูดแบบนี้เนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่ ปรากฏว่านายแพทย์อารักษ์ซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรค หมออารักษ์ซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรค ซึ่งหลายๆ ครั้งเราก็จะเห็นหมออารักษ์เนี่ยมานั่งแถลงข่าวถ่ายทอดสด ร่วมกับสบคศูนย์โควิดของรัฐบาล หมออารักษ์ออกมาโต้หมอมนูญว่า ไม่เป็นความจริง โควิดไม่สามารถล่องลอยอยู่ในอากาศได้3 ชั่วโมง โควิดติดจากน้ำลายสู่น้ำลายหรือว่าสารคัดหลั่งระหว่างคนสู่คน เท่านั้น นะ แล้วเราจะเชื่อใคร หมออารักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค โต้หมอมนูญบอกว่าไม่เป็นความจริงโควิดล่องลอยในอากาศแบบนั้นไม่ได้ทุกวันนี้ที่ติดเชื้อกันก็คือจากสารคัดหลั่ง น้ำลายสู่น้ำลายน้ำลายสู่คนอะไรแบบเนี้ย นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วสรุปเรา จะเชื่อใคร ผมก็เป็นสื่อก็นำเสนอข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ติดตาม ว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงแล้วมันมีเรื่องหนึ่งก็คือเชื้อโรคล่องลอยในอากาศนี่แหละปรากฏว่าหมอก็บอกหมอคนหนึ่งก็บอกแบบนี้ หมออีกคนหนึ่งก็บอกแบบนี้ เห็นไหม ไอเราก็เป็นสื่อไอเราก็เป็นนักข่าวก็ยังถามคุณผู้ชมเนี่ยแหละว่าตกลงเราจะเชื่อใคร หมอคนหนึ่งก็พูดอย่างหมออีกคนหนึ่งก็พูดอย่าง เห็นไหมครับ